พาประเทศไปข้างหน้าได้ในความเชื่อของผมก็คือการกลับขั้วรัฐบาลฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
เปลี่ยนแปลงยังไง เปลี่ยนจากศาลเป้าจากศาล มาเป็นเป้าพลเอกประยุทธ์ นะครับเพื่ออะไรลดความน่าเชื่อถือ discredit ทฤษฎี liar นะ โกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกนั้นเป็นเรื่องจริง นะครับ เรื่องที่เป็นจริงคือตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญขณะที่ผมทำคลิปยังไม่มีคำพิพากษาใดๆนะครับแต่เขาก็บอกว่ามันผิดแล้วแต่ถ้าเกิดถูกเมื่อไหร่เป็นอภินิหารแน่นอน สิ่งเหล่านี้ เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับที่เกิดขึ้น ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ ที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคนที่เป็นประชาชนเวลาดูข่าวสารต้องดูให้ดีนะครับสิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้นที่ยึดเรื่องของผลประโยชน์เป็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองและกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับที่ใช้มาเป็นประเด็นในการต่อสู้ทางการเมืองคราวนี้เป็นกลยุทธ์การด้อยค่านะครับพลเอกประยุทธ์ด้อยค่าศาลไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
การเลือกตั้งครั้งต่อไป ที่ช้าที่สุดก็คือพฤษภาปีพ.ศ. 2566 จะเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมาก
ครับ อืม
และจะเป็นการเลือกตั้งที่ส่งผลกระเทือนต่ออนาคตของประเทศ
ครับ
รูปแบบที่ดีที่สุดไม่ต้องอ้อมค้อมกัน
อืม
รูปแบบผลการเลือกตั้งที่ดีที่สุดที่จะพาประเทศไปข้างหน้าได้ในความเชื่อของผมก็คือการกลับขั้วรัฐบาลฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน
ครับ อันนี้พลิกโฉมประเทศได้แน่นอนในมุมคุณธนาธร
อันนี้ จะพาประเทศไปอย่างน้อยกลับไปในทางที่ถูกต้อง
อืม
อย่างน้อยเนี่ยการเดินทางที่มันผิดเพเบี้ยวไปเนี่ย
ครับ
กลับมาเดินทางในเส้นทางที่เป็นประชาธิปไตย
อืม
เส้นทางที่เคารพไว้ซึ่งสิทธิมนุษยชนซึ่งเชิดชูเสรีภาพของบุคคล
ครับ
ผมคิดว่าการที่เอาฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลได้ โดยเป็นมติของประชาชนจากการเลือกตั้งในปี 66 ที่จะมาถึง
ครับ
จะเป็นการพาประเทศกลับมาเดินในทิศทางที่ถูกต้อง อันนี้สำคัญมากเอาประเทศจากเดินผิดทางเนี่ยเอามาให้เดินให้ถูกทางก่อน
อืม ครับ อืมอืม
และจะทำอย่างนั้นได้
อืม
ฝ่ายค้านต้องเป็นรัฐบาล
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะออกมาในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ในมุมของคุณธนาธรมองว่าไม่สำคัญ
จริงๆสำคัญกับสำหรับผลการเลือกตั้งมันมีสำคัญมีนัยยะอยู่แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด
อ่า อืม
มีหรือไม่มีคุณประยุทธ์ระบอบนี้ก็ยังอยู่
ครับอืมอืมอืม
นึกออกไหมครับไม่ใช่ว่าคุณประยุทธ์หมดไปแล้วทุกอย่างจะกลับมาดีไม่ใช่
ครับ
ยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมาย
อืม ครับ
ที่คอยประคับประคองระบอบนี้ให้มันอยู่ต่อไป ซึ่งสำหรับพวกเราเรากำลังบอกว่าระบอบประยุทธ์ที่เกิดขึ้นมาจากการทำรัฐประหาร
อืม
2557 เนี่ย
ครับ
มันเป็นระบอบที่เอื้อกับกลุ่มอภิสิทธิชนในประเทศไทย
อืม
ที่ยึดกลุ่มทรัพยากรของประเทศเพื่อทำให้คนพวกนี้ร่ำรวยมากขึ้นเพื่อทำให้คนพวกนี้มีฐานอำนาจที่ใหญ่โตมากขึ้น
ครับ
ซึ่งเราบอกว่านี่มันสวนทางกับผลประโยชน์ของประชาชน
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าจะทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ดีทำให้ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจทำให้ทรัพยากรของประเทศถูกใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพและผลของการพัฒนากระจายถึงคนทุกคน
ครับ
มีอย่างเดียวที่จะต้องยุติระบอบประยุทธ์
อืม
และสร้างระบอบใหม่ที่มันเท่าเทียมมากขึ้น
ครับ
นะ
ที่ผ่านมามีการเคลื่อนไหว เรื่องของ ร้องเรียนนะครับเรื่องปมนายกรัฐมนตรีนะครับดำรงตำแหน่ง8ปี นะครับว่าครบวาระแล้วหรือยัง นะครับ การเคลื่อนไหวล่าสุดก็ปรากฏว่าอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองเลขาธิการนะครับคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ นะครับเขาบอกว่าถ้าไม่คับขันเข้าตาจนกลัวประชาชนลืมอาจจะไม่ได้เห็นพลเอกประยุทธ์พยายามหนักขนาดนี้นักข่าวไม่มาก็ลงทุนถ่ายภาพส่งแจกให้นักข่าวอำนวยความสะดวกให้เต็มเหนียวเพื่อส่งรูปขอมีซีน เหมือนคนหิวแสงอนุสรณ์บอกอย่างนั้นนะครับอนุสรณ์ยังบอกอีกว่า แต่คนที่ ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดลงพื้นที่ถูกชาวบ้านด่าเหตุ ไม่เปิดกระจกทักทายกองเชียร์จนต้องรีบออกมาขอโทษอ้างอยู่บนรถกันกระสุนเลยลงกระจกไม่ได้ ทำให้ชาวบ้านย้ายค่ายนะครับจากกองเชียร์เปลี่ยนเป็นกองแช่ง นะครับถ้ามีปัญหามากพลเอกประยุทธ์ต้องหยุด นั่งรถกันกระสุนแล้ว นั่งลงมาฟังกระแสของประชาชนแบบไม่สร้างภาพจัดฉากจะได้รู้ว่าชาวบ้านอยากให้พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งมากขนาดไหนประชาชนไม่อยากเห็นภาพ การประลองกำลังวัดบารมีแล้ว ลงพื้นที่ช่วงชิงพื้นที่สื่อแต่ไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างเป็นระบบ อย่างยั่งยืนประชาชนไม่ได้ประโยชน์พลเอกประยุทธ์พยายามแสดงให้เห็นว่าแม้ถูกสั่งหยุด การเป็นนายกแต่ก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมได้ จนประชาชนเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์เหมาะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมากกว่า เป็นนายกรัฐมนตรีเสียอีก นะครับเขาก็ยังพูดถึงการคืนรถประจำตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ควรจะคืนตำแหน่งรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีให้กับประชาชนโดยการลาออก8ปีมานานแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ต้องพอแล้ว ปล่อยให้ประชาชนให้ประเทศชาติได้ไปต่ออย่าอยู่เป็นภาระลูกหลานเลยนะก็อนุสรณ์ก็พูดประมาณนี้ นะครับในขณะที่ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการ ครอบครัวเพื่อไทยนะครับที่ ไปไหนก็จะเป็นคนปราศัยให้กับอุ๊งอิ๊งลูกสาวทักษิณเนี่ยก็โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กว่าแม้กฎหมายใช้สิทธิ์การต่อสู้แต่ถ้ารู้จักพอต้องจบ สะดุ้งไปถึงทักษิณเลยนะครับ ที่พูดตลอดว่ารักชาติเสียสละมาโดยตลอดนะครับเหนื่อยทั้งที่ไม่อยากให้เป็นนายก แต่เมื่อเจตนาเลี่ยงบาลีหาช่อง อภินิหารทางกฎหมายนับเวลาไปต่อแบบที่ไร้ค่าเนติบริกรทีมกฎหมายทั้งหลายก็สุมหัวกันอยู่เพื่อทำคำชี้แจงและยื่นศาลรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วนะครับขอตั้งโต๊ะแถลง เรื่องง่ายๆต่อประชาชนว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วกี่ปีถ้าคำตอบนี้ไม่ได้ ก็ไม่ควรจะทำคำชี้แจงใดๆเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะครับทำคำชี้แจงให้กับศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว ก่อนหน้านี้ เพื่อไทยนะครับก็มีการส่งความคิดเห็น50นักวิชาการฝ่ายตนเองที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครบวาระ8ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนวิษณุเครืองาม นะครับรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบฝ่ายกฎหมายเนี่ยก็ได้ มีการยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครบ8ปีตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะครับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ8ปีนั้นเริ่มนับตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นไป นะครับไม่ได้นับย้อนหลังไปรัฐธรรมนูญฉบับก่อน นะครับซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2557 เอาว่าง่ายๆนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ มีการด้อยค่าศาลโจมตีศาลศาลไม่ยุติธรรมอภินิหารทางกฎหมาย คำพูดภาษาแบบนี้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อดิสเครดิตหรือลดความน่าเชื่อถือของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับถ้า มีการระบุชี้ชัดถึงศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมามีคำพิพากษาหลายคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่ปรากฏว่าม็อบ3นิ้วเกิดความไม่พอใจ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับใน กฎหมายในปีพุทธศักราชในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 นะครับให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญแต่ไม่ให้อำนาจในการเอาผิดในกรณีการดูหมิ่นเหยียดหยาม ศาล นะครับปี 50 ก็ยังไม่มีแต่ปี 60 มี นะครับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจัดเต็ม วิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญได้แต่ไปดูหมิ่นเหยียดหยามใช้คำพูดภาษาวาจาเชิงดูหมิ่นศาลรัฐธรรมนูญ นะครับที่ผ่านมานะครับศาลก็เรียกไป นะครับตักเตือน นะครับโดยส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับของนักการเมืองของพรรคการเมืองที่เสียอะไรเสียผลประโยชน์ นะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพักการทำงานพลเอกประยุทธ์โจมตีศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลักเลย อัดศาลรัฐธรรมนูญพอศาลรัฐธรรมนูญพักการทำงานปั้ง เขามุ่งโจมตีด้อยค่าพลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญ นะครับยกตัวอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่อยุธยาแฟนคลับมารอรับแล้วไม่เจอ นะครับเขาบอกเนี่ย จากกองหนุนก็เป็นกองต้าน แรงเชียร์ก็เป็นแรงด่า ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็มาขอโทษ เขาก็บอกขอโทษทำไม นะฮะก็ได้พวกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนหิวแสง นะฮะในขณะที่ณัฐวุฒิ ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์พอได้แล้ว มันก็ไปย้อนทักษิณไม่หยุดเหมือนกัน นะครับนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองนะแต่กลยุทธ์ทางการเมืองถ้าเราสังเกตให้ดีมันมีห้วงเวลานะฮะ ห้วงเวลาคือ ก่อนที่จะครบวาระก่อนจะพักการทำงานของพลเอกประยุทธ์เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญโดนหนักเลยพอศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกคำสั่งพักการทำงานพลเอกประยุทธ์รัฐมนตรีอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วเดี๋ยวอาจจะมีอีกหนึ่งคนเนี่ย พักการทำงานสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือ นะครับ สิ่งที่เราเห็น การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง เปลี่ยนแปลงยังไงเปลี่ยนจากศาลเป้าจากศาล มาเป็นเป้าพลเอกประยุทธ์ นะครับเพื่ออะไรลดความน่าเชื่อถือ discredit ทฤษฎี liar นะ โกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกนั้นเป็นเรื่องจริง นะครับ เรื่องที่เป็นจริงคือตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญขณะที่ผมทำคลิปยังไม่มีคำพิพากษาใดๆนะครับแต่เขาก็บอกว่ามันผิดแล้วแต่ถ้าเกิดถูกเมื่อไหร่เป็นอภินิหารแน่นอน สิ่งเหล่านี้ เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับที่เกิดขึ้น ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ ที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคนที่เป็นประชาชนเวลาดูข่าวสารต้องดูให้ดีนะครับสิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้นที่ยึดเรื่องของผลประโยชน์เป็นสำคัญเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช